นะครับ ได้ล่ะ โอ้ เก็บออกมาให้พี่น้องเพิ่นเบิ่งแหน่นี่ ติโถ เห็ดหยังน่ะ เห็ดถ่าน ทรงบ่เป็นตามีก็ ย่างมาก็คือจั่งเห็นอยู่ บ่ขาด โอ้ ติโถ หัก จับออกบ่ดี ในดงเพิ่นก็มาขุดจิโปมครับ นี่ ฮอยขุดจิโปม มีแต่ฮอยขุดจิโปมครับ โอ้ หลายครับ ดินแตกเบิด โอ้ มืดครับ ฟ้าครึ้มครับ ฝนมันกำลังตั้งเค้ามา หมุนไปละบาดนี้ นี่เห็ด อันนี้เห็ดห่มยางบ่นี่ นี่ครับ อยู่บ้านผมเอิ้นเห็ดห่มยางครับนี่ ก็กินได้อยู่ครับ แต่ว่ามันบ่มีคนนิยม บ่ค่อยกินกัน แต่ว่าก็ถือว่ากินได้อยู่ ว่าผมเคยเก็บไปกินอยู่ ถ้าเก็บเห็ดไปจากดงก็สิ เวลาแกง เวลาอันนี้ก็สิใส่ข้าวครับ ใส่ข้าว ใส่ข้าวสาร ตามความเชื่อโบราณนะครับเนาะ คือว่าถ้าแกงแล้วข้าวมันเป็นสีแดง ก็คือเห็ดมันเป็นพิษครับ ก็คือกินบ่ได้ แต่มาดงก็ส่วนมากก็เก็บที่เห็ดที่ฮู้จักล่ะครับ เก็บไป โอ้ เห็ดหยังเนาะนี่ โอ้ เห็ดเขาไข่บ่นี่ นี่ครับ โอ้ กล้องบ่ซูมเลย โอ้ย เห็ดเขาไข่ แม่นบ่บุล่ะ เดี๋ยวไปให้แม่เพิ่นเบิ่งก่อนครับ มันดอกน้อยหลายผมก็บ่แน่ใจครับ นี่ครับ ไข่มันกำลังเกิดน้อยๆ เดี๋ยวให้มันใหญ่ก่อนครับ จักสิใหญ่บ่ใหญ่บุล่ะ คนเข้าดงซุมื้อครับ เข้าดงก็ว่าแม่นไปจ่ายตลาดพู้นแหล้วครับ ดงบ้านผม คนหลาย เห็ดหยังวะนี่ เห็ดเบี้ยบ่ โอ้ย พ้อแต่เห็ดเบี้ยแท้เนาะ ฝนรินมาแล้วครับ โอ้ย กำลังเข้าดงครับนี่ ฝนก็ริน อุ้ย โอ้ย ปะการังก็มีบัดนี้ ว้าย โอ้ ฝนตกมาแล้วครับ แชะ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 เลย อู้ เข้าดงช่วงนี้ก็ระวังครับ ฝนตกทั้งลม ย้านง่าไม้ครับ ง่าไม้แห้ง เฮาคาแต่หาเห็ดเนาะ ย้านง่าไม้แห้งอยู่ข้างบนมันหล่น เวลาลมมาครับ ฝนตกมา เอาแม่เบิ่งนี่มันเห็ดเขาไข่ปะนี่ แม่นบ่จ๊ะวะ
โอ้ย เอาถิ่ม
เอาถิ่มเนาะ โอ้ย เอาถิ่มแล้วครับ น้อยแฮง
มันเป็นจั่งใดล่ะ มันเป็นเห็ดเขาไข่ มันเห็ดบ่เขาไข่
เห็ดหยังนะ เห็ดเขาไข่ เห็ดเขาไข่น้อย
แม่นบ่
กำลังออกจูม ไปครับ หมุนไปเบิ่งครับ ไป พ้ออีกแล้วครับ พ้ออีกแล้ว ฮะ เอ้ย เดี๋ยว นี่ครับ เห็ดเผิ้ง จักเผิ้งบ่เผิ้งละ เอิ้นเผิ้งอย่างเดียวเลยนี่ ใส่ทางพู้นก็พ้อเห็ดเผิ้งคือกันหวะ เอ้ย ย่างเข้ามาลึกๆ ก็พอได้เก็บอยู่ครับ ไปละ ดอกคือกันเลย อันนี้เห็ดเผิ้งหยังวะนี่ นี่ครับ เห็ดเผิ้ง เห็ดเผิ้ง นี่ก็อยู่บ้านก็เห็ดกินได้คือกันเด้นี่ อันนี้เห็ดอิหยังนี่ เห็ดก้นถ้วย กินได้คือกันครับ เห็ดแป้ง เห็ดก้นถ้วย แล้วแต่จังหวัด แล้วแต่เพิ่นสิเอิ้นไปครับ เอิ้นบ่คือกัน แต่บ้านผมกินได้ครับ แต่ว่าครอบครัวผมบ่ค่อยนิยมเอาไปกิน สิเก็บเอาแต่ซุมเห็ดนี่นะครับ ซุมเห็ดเผิ้ง เห็ดเขาไข่จั่งซี้ครับ อุ้ย ดอกนี้คือดอกใหญ่แท้บัด เห็ดอะไรวะเนี่ย เห็ดเขาไข่บ่ โอ้ บานเพอเวอร์บักใหญ่เลยครับ โอ้ย ถือมือเดียวก็ยากจักหน่อยครับ มือหนึ่งถือกล้อง ไปครับ ย่างต่อครับ เอาไหม เห็ดเขาไข่บ่
ไข่มันขาว อุ้ย ดอกใหญ่
อ้าว นี่ โอ้ย มีคนเห็นมาแล้ว
เฒ่า
ใบไม้ติด
ดอกใหญ่
โอ้ พี่น้องเอ้ย บ่พ้อเห็ดเลยครับ พอดอก เห็ดมันปูครับ ย่างมาโดนเติบแล้วครับ ย่างขึ้นไปก่อนเลย เก็บอันนี้อยู่ เก็บเห็ดอันนี้อยู่ ม่วนได้ม่วนแล้วครับ สิได้ย่างหลบแล้วครับบัดนี้ ย่างมาบ่ค่อยพ้อเห็ดเลย เอาสิไปดงใหม่ครับ อุ้ย เห็ดอันนี้คือออกหลายแท้ นี่ครับ เห็ด ถ้าได้ออกเป็นกลุ่มนี่ก็หลายครับ แต่คนทางอื่นเพิ่นก็บ่นิยมกินนะครับ ครับ เออ บ่ บ่ อุ้ย น้ำก็ไหล ไปครับ ดอกนี้ นี่ครับ วู้ ไปไสล่ะ มันสุดดงแล้วครับ ทางนี้ ฝั่งนี้มันสุดดงแล้ว แต่ว่าดงมันสิออกไปอีกฝั่งทางหนึ่งครับ ดงนั่นสิยุงหลาย หลายแฮงครับ บินนี่ โอ้ ได้ยินเสียงยุงบินเลย ไคแน่ดงนี่บ่ค่อยมียุงปานใด ไปครับ หาต่อครับ เรื่อยๆ ครับ แล้วย่างหาเห็ดมาจักพักครับ มาพ้อต้นบักเหลี่ยม โอ้ กองจานพานเลย พี่น้องเคยกินบ่นี่ นะครับ เดี๋ยวให้เบิ่งลูกชัดๆ ครับ บักเหลี่ยม นี่ บักเหลี่ยม เอาไปผ่ากินครับ ผ่าแล้วก็เอาไม้จิ้ม จิ้มกิน เปลือกมันก็ไปกินกับพริกเกลือครับ แซ่บ มีรสฝาดๆ ฝาดๆ กินน้ำ โอ้ หวาน เฮากินแล้วบัดกินน้ำลงตามครับ หวาน แซ่บ เก็บเอาไหมแซม บักเหลี่ยม ดอกอิหยังเนาะนี่ โอ้ เมื่อยปานนี้บ่เห็นเด้อเห็ด เข้ามา โอ้ ใบไม้ ในกล้องก็เบิ่งแจ้งๆ ครับ แต่ว่าเบิ่งตาจริงอะมืดแฮง ย่างขึ้นมาทางพี้บ่มีเห็ดเลยครับ พ้อแต่เห็ดเบื่อ เห็ดเบื่อก็หลายครับ บ่ ไปดงใหม่บ่ ไปอีกดงอีกบ่ นี่มันสิสุดหนทางแล้วนี่ มันสิสุดหนทางแล้ว
มันก็สุดหนทาง
ไป ย่างไปรถไป บ่พ้อเห็ดสักดอกเอ้ย นี่ครับ มาพ้อดอกสิส่งท้ายคลิปแล้วครับ เอาพ้อสองดอก เอ้ย นี่ครับ หาเห็ดมื้อนี้ก็นี่แหละครับ ครับ คลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ครับ ฝากติดตามผมนำแน่ ช่องมักเฮ็ดแชนแนล ขอบคุณครับ